เดี๋ยวน้องจะเปิดตัว บนบันไดแดงเดินลงมานะครับทีมแสง ก่อนหน้านี้พิธีกรจะเปิดที่กลางเวทีสองคนก่อนยืนแล้วก็ขอต้อนรับ ตุ้มตุ้มเขาจะตุ้มตุ้มเขาสคริปต์นะครับแล้วก็น้องเดินลงมา ยาวขอแสงเคลียร์ขึ้นมาได้เลยครับพี่ขอดูหน่อย
Energy ล้นอีกแล้ว
เคยบอกน้องให้เช็คไมค์ทีละคน
เตี้ย
ตอนเช็คไมค์อยู่นะครับ
เราอยู่บนหัวเลย
เห็นไหมครับตอนครับ ตอนครับเดียวครับ
โอ้ย ลูกกระโหลกมาก เจหลินเจหลิน หันมาด้วย ไข่เยียงด้วย ปากเดี๋ยว เดี๋ยวไม่อะไรนะ อยู่ไหนคะ หันมามองอยู่ด้วย พี่ชาย น้องมันอยู่
กลับบ้าน
ขอทิชชู่ได้ไหมคะ ไป ตามหนัก
โอเคไหมครับ
เราต้องนั่งเหรอ
นิวลองเสียงหน่อยนะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ค่ะ 2 3 4 5 4 5 6 7 8 9
แต่ยักเล็ก
ได้แล้ว
ยักเล็กยักใหญ่
ก็เดี๋ยวเล็ก ยักเล็กยักใหญ่อะไรก็ไม่รู้
โอเคครับพร้อมครับ พิธีกรสองคนตรงกลางครับอีกสองคนบันไดแดง
มันเลย
กลับเข้าสู่รายการ Star Stage กลับเข้าสู่กับความอลังการใน Star Stage ครับพูดถึงละครที่มาแรงของเรานึกถึงละคร
เป็นไงบ้าง
ครับผมแล้ววันนี้ครับเวทีของเรา ครับวันนี้และวันนี้ Star Stage ครับเปิดเวที ต้อนรับเหล่านักแสดงจาก ละครต้นรักริม รอเรือ รักริม ต้นรักริม
เด็กๆลงมาเล่นกล้องได้นะครับ ถ่ายเล่นกับกล้องได้ไหมลงไปเล่นกับกล้องได้
แล้วให้เป็นผู้หญิงคู่อย่างนี้เหรอไม่ได้เป็นแทนที่จะผู้ชายข้างผู้หญิงมันจะเล่นช่วยกันพยุงไหม เออเพราะนี่มันส้นสูงทั้งคู่เลยก็ขมำลงมา
สุภาพบุรุษช่วยได้ครับ ได้ครับพี่
คู่แรกจะลงมาเร็วไป
มีกับตอนอยู่ข้างหลังได้
ได้ครับพี่
โอเคแล้วครับลงมาเป็นคู่เนาะ แล้วหมากนั่งตัวแรกนะครับนั่งก่อนนะครับ
พี่แต่ก่อนลูกเขา
ลา
มันต้องรอ ไม่ดี
กลับเข้าสู่ความอลังการใน Star Stage ครับพูดถึงละคร romantic comedy นะครับความน่ารักของคู่พระนางนี่ครับที่มาแรงมากๆตอนนี้ต้องเรื่องนี้เลย
ต้นรักริมรั้วค่ะน่ารักมาก
ครับผม ถูกต้องครับวันนี้ครับ Star Stage เราเลยเปิดเวทีต้อนรับเหล่านักแสดงจากต้นรักริมรั้วขอต้อนรับเลยครับ ครับผมและขอต้อนรับอย่างเป็นทางการเข้าสู่รายการ Star Stage ครับหมากปริญนะครับน้องคิมคิมเบอร์รี่ดิวอริสราแล้วก็ฌอห์ณ จินดาโชติครับ
สวัสดีค่ะ และช่วงนี้นะคะสนับสนุนโดย Toyota White Perfect Laser จาก L'Oreal Paris และผ้าอ้อม Baby Nurse Cat ค่ะ
กำลังมาแรงมากๆนะครับแต่ว่าเป็นการจริงๆประกบคู่พระนางอันนี้เรื่องที่เท่าไหร่
เรื่องที่สามแล้วเนาะถ้าไม่รวมกับแหวนที่เล่นพี่น้องกันนะคะ
ครับ
คนไหนที่เล่นบ่อยมากค่ะ
มีเรื่องสารหนุ่มเนื้อทองปัญญาชนต้องกลัวแล้วก็ต้นรักริมรั้ว
ค่ะ
ครับผมนะครับพอเล่นเรื่องที่สามยิ่งเคมียิ่งตรงกันสื่อสารกันยิ่งง่ายส่งรับส่ง
นี่คุยยังไม่ค่อยรู้เรื่อง
หรือไม่ใช่จะยิ่งำงานง่ายขึ้นนี้เหรอ
ยิ่งเรายิ่งสนิทกันแล้วยิ่งรู้สึกว่าเราเป็นกันเองมากขึ้นแล้วเราก็จะชอบแกล้งกันมากขึ้นนะครับในกองแล้วแบบคอยหาเรื่อง
ค่ะ
ไม่ใช่แกล้งกันคือคิมโดนแกล้งอยู่คนเดียว
อะไรตลอด
แกล้งอะไรบ้างแกล้งอะไรบ้าง
ก็เยอะมากเลยค่ะ แต่ว่าพี่หมากอะเขาจะแบบมาแนวปากเสียอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าจะเป็น feel แบบ มาแล้วก็เจ็บโอเค แล้วเดี๋ยวค่อยเอาคืนอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกว่าไอ้เรื่องคำว่าพระเอกหนุ่มขี้แกล้งเนี่ยคนนี้เลยเขาไม่เฉพาะคิมยกให้นะทั้งกอง
อืม
ทั้งกองยกให้
ฌอนแบบมั่วแล้วแกล้งอะไรบ้าง
ไม่ผมเป็นพี่ชายเขา
ไม่
อะไร
แต่ว่าพี่ฌอนอาจจะมาแบบหืมเจ็บแสบถึงใจมากเลยค่ะ
ใช่ พูดเรื่อง
ว่าแบบเฮ้ยด่าเราเหรอแต่ต้องผ่านไปประมาณสัก5 นาทีอะค่ะเราถึงจะรู้ตัวว่าด่าคิมนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่
คือถ้า จะแกล้งคิมต้องใช้ภาษาไทยคำยากเพราะน้องเขา
อ๋อ
เขาไม่เข้าใจ
จะ เขาจะไม่เข้าใจ
อ๋อเขาก็จะเนียนๆเผินๆเอ้าจะเข้าใจ
เขาจะยิ้มก่อน อะไรอ่ะ
ขอสักประโยคเลยว่าที่พูดแล้วน้องเขาต้องแบบสัก5
คือ
นาที
ไม่ตอนนั้นผมเนี่ย เหมือนพูดกับผู้จัดการว่าน้องคิมนี่สวยนะ เหมือน เทพอ่ะเหมือนเทพกรีกที่เป็นผู้หญิงปั้น
เออ ปั้นมาเลย
มาเลย
สวยสวย
คนข้างเขาพนักงานผมก็บอกว่าแต่ว่าผู้หญิงสมัยนั้นต้องห่วงมากเลยนะ เออใช่แล้วน้องก็เหมือนยิ้มยิ้มกันเลยก็ มันด่านี่
ตอนแรกแบบมาแบบดีมากเลยค่ะเหมือนเจ้าหญิง
เออ ใช่
อ๋อ
ครับ
เขาบอกว่า
แล้ว เอาว่า
เอาคู่นี้ก่อนดีกว่าเขาบอกว่าเป็นละครแบบ
นะครับ
romantic comedy แน่นอนมันต้องมีฉากกุ๊กกิ๊กเยอะมาก
ครับ
อยากถามหมากกับณเดชน์ว่าเขาแบบเกรงใจผู้จัดบ้างไหม
โอ้ ก็ ไม่ผมตอบให้ดี
มีไหมไม่ปกติกุ๊กกิ๊กกันมันก็ปกตินะบางทีแบบเขาอยู่หน้ามอนิเตอร์แบบเอ๊ะยังไงมีบ้างไหมอ่ะ
มีไหมเหรอครับ ตามบทบาทครับก็ตามบทแล้วก็ตามที่ซ้อมแล้วก็ตามที่ผู้กำกับเขาอยากได้เราก็ทำตามนั้นครับ
ค่ะ ไม่แบบไม่ต้องเกรงใจเป็นพิเศษใช่ไหมคะคิม
ครับ
ใช่เขาจะไม่ค่อยนอกบทแต่ถึงเวลาแต่เขาจะนอกบทกับพี่ดิวเยอะ
จริงเหรอ
นั่นไง
ใช่ทั้งที่แบบว่าเขาไม่รักพี่ดิวอะค่ะ
อย่าคิม
เรารักเรา แต่ว่าตานี่แบบมองไปฝั่งนู้นตลอด
อย่าคิม อันตรายเหมือนกัน พี่กลัว
พี่อยากรู้ว่านอกบทยังไงอะ
ไม่หรอกค่ะอาจจะเป็นเพราะว่าแบบเพิ่งเข้ามาเล่นละครอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เหมือนแบบหน้าใหม่สำหรับเขา
เออ
ใช่สิทุกคนกระเป๋า
เขาก็จะรุมแกล้ง
เงียบเงียบ
เห็นไหม
รุมแบบอะไรอย่างงี้กันอะไรอย่างงี้มากกว่า
ใช่ใช่ก็อยากจะต้อนรับเพราะว่าจะได้แบบสนิทกันแล้วก็จะได้เล่นละครด้วยกันง่าย
แหม
แต่น้องก็ทำอย่างสุภาพนะครับผมไม่เคยทำอะไรที่เกินเลย
นี่
ถ้าอย่างนั้นไปทางฌอนแล้วบ้างเลยดีกว่า
เออ
ครับ
เขาบอกว่าทีแรกเนี่ยฌอนมาดูแบบเงียบๆนิ่งๆดูเรียบร้อยเออข่าวเขาเมาส์กันนะ
ติ๋มติ๋ม
เอาเหรอฮะ
ว่าเป็นเมียหรือเปล่า
เฮ้ย
เออ
เออ
แต่พออยู่ไปสักพักเขาบอกแสบมากเลยใช่ไหมคะคิมดิว
ใช่ค่ะ จริงๆแล้วคนนี้คือร้ายร้ายที่สุดอ่ะ
ทำไมอ่ะ
คนที่ไว้ใจอะ <laughs>
ใช่ไหมใช่แต่ว่าตัวตนที่แท้จริงเพิ่งออกมาค่ะเมื่อคิว
คิวหลังๆคิวหลัง
หลังๆไปเนี่ยค่ะตอนแรกนี่คือแบบเงียบเป็นแบบเป็นติ๊ดหนุ่มติ๊ดที่แบบว่าฟังเพลงอยู่แต่กับ iPad อะไรอย่างเงี้ยตั้งใจทำการบ้านอะไรทุกอย่าง
เออ
แต่ว่าเนี่ยค่ะ5 คิวสุดท้ายอะค่ะ <laughs> นี่อย่างนี้เลยค่ะคือแบบทุกคนแบบเฮ้ยพี่ฌอห์นไม่เหมือนเดิมอ่ะแสดงว่าที่ผ่านมา fake มาตลอด
เออ คือเหมือนแบบจากพลิก character อะจากหมากกลายเป็นฌอห์นจากฌอห์นกลายเป็นหมาก
ใช่กลายเป็นพี่หมากเงียบไปเลย
ใช่ใช่ใช่
ใช่กลายเป็นผมเงียบไปเลยครับ
ค่ะ
หมาก็รู้สึกอย่างนั้นเหรอ
กลาย สู้ไม่ได้เลยครับใช่ผมก็นั่งแบบนั่งเงียบฟังฌอน
จริงเหรอมีคนทำให้หมากเงียบได้ด้วยเหรอ
จริงจริงจริง
เนี่ยครับเนี่ย
เนี่ยค่ะ
ผมก็นั่ง
จริงเหรอพฤติกรรมอะไรอย่างเช่นถามสาวๆดีกว่าอะไรที่แบบเรารู้สึกว่าแบบนี่มันขนาดนี้เลยจากเดิมเงียบๆแล้วขี้แกล้งขึ้นหรือว่ายังไง
ฌอนสยบมา ใช่ค่ะเมื่อก่อนเขาจะเรียกหนูว่าน้องคิม น้องคิมอะไรพี่หมากค่ะสวัสดีค่ะน้องคิมอะไรอย่างเงี้ยตอนหลังๆแบบมีสายตาค่ะแล้วก็จะจิกกัดจะพูดแบบว่า
อ๋อ
เจ็บอะ
จะพูดจิกกัดจะมีแบบท่าทางเล่นใหญ่กว่าอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ฌอนกับฌอนเขาจะไม่ค่อยแกล้งดิวแต่เขาจะแกล้งคิมมากกว่าใช่ไหมเขา
น้องดิวเคยเจออะไรอ่ะ
อืม
ก็จะเรียกคิมเบอร์รี่คิมเบอร์กี้
กี้
คิม
คิมเบอร์กี้อะไรอย่างเงี้ยคิมเบอร์
ได้ ใช่เรียกตามหมากคือตอนแรกต้องยอมรับนะคือผมไม่ค่อยได้คุย
เรียกตามผมเหรอ
ใช่เรียกตามน้องหมากคือตอนแรกไม่ค่อยได้คุยกับน้องคิมเลยแล้วก็เคยคุยกับพี่เพชรว่าผมเนี่ยคุยกับคนอื่นหมดละเริ่มคุยกับหมากคุยกับดิวแต่ว่าคิมเนี่ยเป็นคนที่ผมยังไม่รู้จะเข้าทางไหน
อืม
ก็พยายามจะคุยกับคิม
แต่คิมก็เยอะ
ไม่มันมีผลต่องานไง
อ่า
ผมก็เลยว่าเฮ้ยทำยังไงดีอะไรเงี้ยก็มีวันหนึ่งก็เริ่มจับทางเขาชอบฟังเพลงครับ
อืม
เราก็เริ่มคุยเรื่องเพลงจนเราเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยน้องเขาเริ่มเล่นกับเรามีวันหนึ่งเขาไปยืนที่หน้ามอนิเตอร์ปกติเขาจะชอบชกมวยกับหมากเพราะเขาเล่นกีฬาด้วยกันเราก็หันไปน้องหมากไม่อยู่หันไปผมว่า
อ่า
อยู่กับฉันสินะ เหมือนคิดอยู่ในใจว่าชกพี่เขาดีไหมอะไรเงี้ยผมก็คิดเอามือลงแล้วแปลว่าสงสัยไม่โดนผมหันหลังปุ๊บปั๊บ
อ๋อ
เฮ้ยเขาก็ยิ้มแบบนะภูมิใจในผลงานตัวเองอะ
เบาๆใช่ไหม
ใช่
ชกเบาๆหรือว่าหนัก
โอ้ไม่ครับไม่ครับดูกำปั้นก่อน ไม่เบา
นี่ไงนี่แหละคือฌอน
นะ
ติดกัน
คือแบบว่าชกหนักมากแล้วก็คิดในใจแบบสงสัยเราสนิทกันแล้วอะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็ดีใจครับที่
แล้วณตอนนั้นที่ชกไปก็คือไงครับมันไม่มีที่ระบายหรือว่าไง
ใช่ค่ะหมั่นไส้ผู้ชายในกองเนี่ยแหละ คือไม่ใช่แค่พี่หมากกับพี่ฌอนแต่ยังมีพี่ฟ้า
อืม
ยังมีพี่นิกอะไรอย่างเงี้ยพี่นิกเดอะสตาร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเขาจะ
อ่า แจ๊บไงเหมือนไส้แจ๊บ ไม่เหรอ
ไม่พี่แจ๊คเงียบมาก พี่แจ๊คน่ารัก
แต่ว่าพูดเราไม่เห็นภาพหมากขอสักเอ้ยไม่ใช่คิมขอสักหมัด
เออไหนที่บอกว่าต่อยกันตอนนั้นหรือว่าสมมติเวลาแบบดูแล้วแบบมันหมั่นไส้ทั้งกองความรู้สึกมันเริ่มถาโถมมาระบายได้ยังไงครับ
เขาเล่นยังไงอ่ะ ยังไงคะ
ก็จะมีเผลอค่ะจะมีเผลอตอนที่เขาแบบปล่อยท้องเต็มๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
อันเนี้ยหมากเผลออยู่เลยอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะแล้วเน้นเฉพาะท้องเท่านั้นเลยเหรอ
ก็ท้องแขนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นิดนึงได้ไหมอะอยากเห็นอะอยากได้บ้าง
แต่ว่าหนูว่าไม่ได้ทำคนเดียวนะคะพี่หมากก็เอาคืนนะคะก็คิดว่าหนูเป็นเพื่อนผู้ชายหรืออะไรสักอย่าง
ใช่ใช่แล้วก็เราก็จะสวนกันนะครับเพราะว่าผมจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นคนเริ่มก่อนเพราะว่าผมไปเรียนมวยมาไงแล้วก็อ่ะไม่มีคนชกด้วยเว้ยแล้วก็เข้าฉากกันเนี่ยบ่อยกันเราก็แบบ
ครับผม
ลองกลับสิ
ค่ะ
โอ้โหโอ้โห
เดี๋ยว ไม่ต้องผมไม่เอา
นี่ขนาดยังแบบว่ายังไม่ได้ลงนะแค่เตรียมท่าจะทางรุนแรงแล้ว
แต่อย่างฌอห์นเนี่ยฌอห์นเราเรียกคิมว่าอะไรนะ
น้องคิมครับ
น้องคิม
แล้วไอ้คำที่เรียกรวมเอาชื่อเขากลับไปกลับมา
อ๋อคิมคิมลิมตอนนี้หมากเรียกลิมเบอร์คี้ผมกับดิวเนี่ยเรียกคิมเบอร์คี้
บางทีก็ขี้ปริม
คิม งง
แล้วเขาบอกว่าฌอห์นก็มีชื่อในกองเหมือนกันเขาไม่ได้เรียกฌอห์นใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไร
เรียกว่าอะไรนะ
ซอน
ซอน
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าตากล้องพี่คนนึงนะคะเขาพูดผิดอะค่ะแล้วเขาพูดแบบมั่นใจมากออกมาว่าแบบให้พี่ฌอห์นเข้าบล็อกอะไรประมาณเนี้ยค่ะเอ๊ะฌอนฌอนเข้าบล็อก ทุกคนก็เลยเรียก
เขาอาจจะ
เขาเป็นไงคะ
ซ่อนซ่อน
นี่คิดไปแค่นั้นพี่นึกถึงว่าแบบเป็นคนฝักใฝ่ใจอะไรอย่างเงี้ยแบบซอกซอนไปเรื่อยๆแต่คนนี้ก็ไม่ธรรมดาที่แบบว่าแรกๆมาก็มาเป็นแบบนิ่งๆเงียบๆพอหลังจากนั้นเริ่มใกล้ชิดกับทุกคนเริ่มมีความสนิทเขามีวิธีการส่วนตัวด้วยของมัน
ใช่
มีเทคนิคพิเศษในการที่จะละลายพฤติกรรมในการที่จะเข้าหาคน
ใช่ครับ
เขาเก่งมากค่ะเขาเก่งมากเขาเหมือนแบบตอนแรกคือมาแรงใส่เราอะค่ะตอนหลังๆแบบเหมือนตบหัวอย่างมากแล้วก็มาลูบหลัง คือซื้อของขวัญให้ทุกคนเขาใส่ใจรายละเอียดของทุกคน ซึ่งเป็นคน
คิมพูดแบบนี้พี่ไม่มีอะไรดีเลยนะ
เราก็ชมไง
เออชมก็ไง ค่ะก็เขาเป็นคนที่ใส่ใจค่ะไม่ได้แบบเรื่องแบบนานมากแล้วค่ะคือเราเองจริงๆแล้วเราชอบฟังเพลงของคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็แบบหาซื้อมาให้ทุกคน
ใช่เป็นของขวัญแบบก่อนปิด กล้อง
ใช่
ที่ระลึกอะไรอย่างเงี้ย
จะมีแบบว่า
อย่างนี้อะไรอ่ะ
น่ารักมาก
อย่างดิวจะได้หนังสือเกี่ยวกับความรัก
นี่
ความรัก
ซึ่งจริงๆแล้วชิ้นนี้ควรจะให้หมากด้วยหรือเปล่า
คือไม่ครับคือมันเป็นเรื่องฌอห์นเอากิมมิคคือว่าเรื่องแรกที่เราคุยกันคือถ้าเราไม่มีเรื่องนี้เราคงไม่ได้มารู้จักกัน
เนี่ยคือเขาคิดใช่ใช่
คือมันมีเรื่องราวของสิ่งของแต่ละอย่างที่เขาให้ใครอะไรเงี้ยมันจะมี story มาก่อนว่าแบบโอเคเราสนิทกันเรารู้จักกันเพราะว่าเริ่มต้นจากสิ่งสิ่ง นี้นะอะไรอย่างเงี้ยใส่ใจราย
ค่ะ
ของดิวนี่เป็น
ละเอียด
หนังสือเกี่ยวกับความรัก
หนังสือ อันนี้เป็นเพลง
แผ่นซีดี
ของหมากอะครับ
ว่าเป็น ไอรอนแมนครับเป็นของที่ผมเอาลงอินสตาแกรมว่าหนังเรื่องนั่น
อ๋อคือหมากชอบ
เป็นไอรอนแมนใช่ก็พี่ฌอนมาทีแรกเหมือนเราก็จะนิ่งๆไม่กล้าคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็พี่ฌอนก็ รู้สึกว่า เหมือนรู้ว่าผมชอบนะชอบซูเปอร์ฮีโร่อะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยเข้ามาคุยว่าเฮ้ยเนี่ยพี่ ไปสั่งตอนแรกพี่ ไปสั่งใน ริสแบนด์ใช่ไหม
ใช่
เป็นไอรอนแมนมาเนี่ยเดี๋ยวสั่งเผื่อนะอะไรเงี้ยครับแล้วก็เราก็คุยกันเรื่องซูเปอร์ฮีโร่มาตลอด
จริงๆทั้งหมดนั่นคือเอาของมาล่ออย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ครับคือตั้งใจคือผมรู้สึกว่าเรารู้สึกดีกับการทำงานที่รู้สึกดีกับ คนที่เรากำลังจะให้ของแล้วผมรู้สึกว่าเราไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะมาเจอกันอีกเมื่อไหร่จบกองไปทุกคนก็ต่างว่าไปทางของตัวเองกัน
ไม่เอา
แต่อย่างของหมากเนี่ยแอบยากนิดนึงเพราะว่าเขามีไอรอนแมนทุกอย่างหมดแล้วที่มันเกิดไอรอนแมนผมก็ไปยืนตรง shelf เด็กทารกนะครับ ก็ไปเจอไอรอนแมนก็เขียนว่า3 ขวบแล้วก็คนขายเขาก็มาบอกเราว่า
เลยบอกกันอีมา
เขาบอกว่าเฮ้ยไอรอนแมนตัวที่น้องดูอยู่นะมันไม่ธรรมดาคือมันเป็นของฝึกเล่นของเด็กทารกสำหรับคนเริ่มแรกเพราะฉะนั้นเหมือนเรารู้สึกว่าเขาว่าได้ของที่มันเป็นสำหรับเด็กโตหมดละของชิ้นอย่างของทุกอย่างมีหมดละแต่ขาดคือของเริ่มแรกสำหรับคนกำลังเริ่ม
มี
นี่ โอ้ใส่ใจรายละเอียดจริงๆก็คือไม่ใช่เฉพาะ3คน
ยอด
ใช่
ทุกคนในกอง
ก็พี่เจษด้วยพี่เจษก็
ของที่ดิวฝาก
พี่เจษเขาได้กระปุกกระเบื้องมาเพราะว่าก็เป็นเรื่องแรกที่ผมคุยกับเขาเขาชอบเล่าชีวิตวัยเด็กว่าเขาชอบเอาเหรียญหยอดแล้วก็อาจินก็เหมือนแบบให้เก็บไว้แล้วเพิ่งทุบไม่นานผมก็
นอก
โอ้ใส่ใจรายละเอียดมากเนี่ย
เลย ใช่ก็เลยบอกว่าพี่ส่งการ์ดไปบอกว่าอย่าเลิกที่จะเติมเพราะมันมีความสุขเมื่อมันเต็ม
ไม่
คนนี้เขานักคิดนักเขียนอยู่แล้ว
บอกเลยเอาเลย
นะ ไม่ธรรมดานะครับแต่เห็นบอกว่าจริงๆกว่าจะได้ข้อมูลมาบางคนต้องไปชวนนั่งคุยข้ามคืนริมทะเลเลย
บอก
ใช่ใช่ครับกับหมากปริญเนี่ยครับ
ใช่ใช่ใช่เฮ้ยเราไปทำอะไรกันหรือเปล่า
ไม่ ไม่
โอ้
เฮ้ย
ข้ามคืน
ไม่คือวันนั้นผู้หญิงเขาเสร็จแล้วเขาเหนื่อยแล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็เหลือพี่ตั๊ก
เฮ้ย ทำงานเสร็จทำงานเสร็จ
ใช่แล้วก็เสร็จ
ไม่เดี๋ยวก่อนไอ้พวกเรายังไม่ทันคิดอันเนี้ยคิดอะไร อันเนี้ยไอ้ข้างหน้าเนี่ยแฟนคลับถือป้ายเนี่ยคิดอะไร
ผมขอโทษ
ทำไมถึงทำงานเสร็จปุ๊บอ่า
ทำงานเสร็จ เราดูท่าแล้วน้องน่าจะเหนื่อยกัน
อ่า
ก็เหลือแต่กลุ่มผู้ชายพี่ตาเขาเป็นหัวหน้าบอกเฮ้ยไปห้องใครสักคนไหมไปนั่งคุยกัน
อ่า
ก็ได้ห้องพี่ตาก็คนอื่นเนี่ยพี่ผู้ใหญ่อย่างพี่ตาพี่นิกเขาก็ง่วงนอนเขานอนผมก็เลยนั่งตรงระเบียงเขาเนี่ยคุยกันยังมันเกือบเช้าเหมือนกันนะผมแยกนั่งคุยอะไรกันเยอะ
ใช่ คุยไปเรื่อยครับ
อืม
พูดมาก
ใคร
ทั้งคู่อะ
อ๋อก็เลยทุกคนแลกเปลี่ยนประสบการณ์แต่ว่าถ้าเกิดว่านักแสดงสนิทกันก็จะมีเรื่องสนุกในกองเยอะใช่ไหมคะโอเคช่วงหน้าแต่ว่าท้ายช่วงนี้ค่ะมีอีกหนึ่งโชว์หวานๆเลยโชว์ความรักระหว่างคิมค่ะจะหวานขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ
แลกเปลี่ยนใช่
ครับครับ
จิ้มตูด
เปลี่ยนตาแป๊บนึงครับ
ข้างหลังปะ
นั่งนั่งต้องนั่งลง
นั่งระวังนะหนึ่งสอง
น้องนั่งกริ่ง
ได้ได้
มีมอบดอกไม้นะครับก่อน
ดอกไม้สีทอง
ดอกไม้สีทองอะไร เสื้อผ้าพิธีกรใครเอ่ย ของอะไรอ่ะ
ขึ้นหน้าจอเนอะ
ขึ้นหน้าจอ มาเรื่องแก
เราก็ไม่รู้สคริปต์อะไรนะเราก็คุยไปเรื่อย อะไรไม่รู้ประเด็นอยู่ตรงไหน
แล้วก็ให้เกิดเข้าโชว์มา เดี๋ยวตอนที่เพลงเนี่ยเราจะปิดด้วยโชว์นะที่เรานั่งนะที่ถามว่าแบบมันเป็นโชว์เกี่ยวอะไรเกิดเล่าให้ฟังนิดนึง ที่เราเต้นกันอยู่เมื่อกี้
ไม่ใช่
เอออะไรประมาณนี้
เรื่อง
ใช่
ต้นรักริมรั้ว ก็คือฝากละครแล้วก็โชว์ด้วยต้นรักริมรั้วแน่นอนโชว์ต้องมีรั้ว
โอเค
ตอนโชว์ตอนจังหวะ
ดอกไม้เข้า
ดอกไม้ทั้งหมดของทางนี้บอกแล้วก็ทางนี้
ได้
เอาได้
กล่องไม่มี
ไม่มี
อยากเป็นแบบ
แต่คราวที่แล้ว
ดอกไม้เข้าทางนู้นสองทางนี้สองนะครับ แล้วก็มือขวา
ของพี่
ดอกไม้จอยมอบก่อนนะครับ แล้วก็สลับ
คิมหมากใช่ไหมคะ
ได้ครับ
ไม่ ที่ทำครับ
เป็นไรกัน
เนี่ย
นอนดู
โอเคค่ะพร้อมนะคะ
ห้ามบอกนะจ๊ะ
พร้อมนะคะ5 4 3 2
ช่วงนี้สนับสนุนโดยธนาคารกรุงศรีอยุธยา